สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักทั่วไปโดยรวมสำหรับราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2025 นะสำหรับวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ แอดมินจะแนบให้ใต้คลิปนะ สนใจดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีก็ติดต่อแอดมินนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดสนใจหินมงคล วัตถุมงคล เครื่องประดับมงคล ลูกปัดนำโชค คลิกไปที่ลิงก์ Instagram อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนว่าชอบชิ้นไหนแล้วก็ติดต่อแอดมินนะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ขอบคุณที่ support Channel เราเรื่อยมาเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยราศีสิงห์เรื่องราวความรักเดือนกรกฎาคมราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง ราศีสิงห์ค่ะ ว้าว ราศีสิงห์ เดือนนี้ได้ดั่งใจมากมายนะ อาจจะมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาด้วยนะคะ หรือว่า ความรักมาพร้อมโชคลาภเงินทองนะคะ โอ้โหไพ่คนคู่ขึ้นปิดท้ายเลย ปิดคลิปเหอะ <laughs> ไม่ต้องดูแหละ <laughs> หยอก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 ดูดูดู <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานค่ะ ราศีสิงห์ แหมเดือนนี้ไพ่ออกมาดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห ไพ่เหรียญขึ้นแบบ ขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะติด นูตไหมอาจจะซันบังไว้นะ จริงๆแหละ เดือนนี้จะได้ทั้งโชคลาภแล้วก็เงินทองนะ เจ็ดถ้วยอยากจะบอกอะไรเนาะสงสัยอ๋อ การเลือกการตัดสินใจเลือก หรือว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะแบบ มีผู้คนเยอะแยะมากมายเข้ามาในชีวิตนะคะ ราศีสิงห์เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงาน Universe หน่อย ให้ทิ้งเรื่องราวเก่าๆ รวมถึงอาจจะหมายถึงคนเก่าๆ คนเดิมๆ เอาไว้เบื้องหลังได้เลยนะ เพราะว่าสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ อาจจะเข้ามาหลายสิ่งด้วยนะคะ อันนี้หมายถึงว่าให้คุณรู้ตัวตนของคุณให้มากพอนะ ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาสอนอะไรคุณบ้าง อะไรที่คุณต้องการนะ อะไรที่คุณไม่ต้องการในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ราศีสิงห์ ราศีสิงห์เดือนนี้มีเกณฑ์การเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ไพ่คนคู่ขึ้นละ เนื้อคู่มาแน่ๆ ถ้าติดขัดปัญหาเรื่องการงานการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีของคุณในเรื่องการงานการเงินรวมถึงเรื่องของความรักถ้ารอมานานความรักก็จะเข้ามาในชีวิต จะเข้ามาพร้อมๆกันเหมือนคุณได้รับโชคลาภเหมือนลอตเตอรี่เหมือนถูกรางวัลอะไรประมาณนี้คือเฮงทั้งความรักแล้วก็เฮงในเรื่องของการงานการเงินด้วยสำหรับใครที่มีลัคนาไทยราศีสิงห์รวมถึง ราศีสิงห์ที่วันที่ตามแบบตะวันตกก็เช็คไปพร้อมกันได้นะคะ พลังงานออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นใน part ของ no contact หรือว่า คู่รักที่เป็นประเด็นแล้วก็ ถ้าคุณมีความคาดหวังจะให้มีโอกาสกลับมาพูดคุยกัน ความคาดหวังนั้นจะสำเร็จผลนะ ตัวเขาเองในเวลานี้ก็คิดถึงคุณมาก และเขาก็ยังไม่ได้มีใครใหม่จริงจังนะคะ คนที่คุณรู้สึกด้วยมากที่สุดนะพลังงานเขาอะค่ะ ที่ตอนนี้สื่อถึงคุณมากที่สุด คนคนนี้จะติดต่อสื่อสารกลับมาผ่านทางสื่อโซเชียลออนไลน์ ในเดือนกรกฎาคมนี้แหละนะจะเกิดขึ้นน่ะ เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยได้ดั่งใจแน่ คนที่คุณอยากให้กลับน่ะกลับมาแน่นะคะ แต่ว่ากลับมาเนี่ยมันยังจะไม่ได้ชัดเจนในเรื่องของการเริ่มความสัมพันธ์นะ กลับมาในลักษณะ เคลียร์พูดคุยปัญหาคาใจที่ค้างคา แล้วเขาก็ให้เกียรติคุณแหละว่าคุณมองดูว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หลังจากที่เคลียร์ใจกันได้แล้ว ทีนี้พลังงานฝั่งคุณมันค่อนข้างจะลังเลใจเนาะคือเขาอาจจะกลับมาในวันที่ช้าเกินแล้วก็ทำให้คุณเริ่มลังเลใจ เพราะว่าความรู้สึกที่คุณมีให้เขามันไม่เหมือนเดิม หรือบางทีคุณอาจจะเริ่มเปิดอกเปิดใจคุยกับคนอื่นไปแล้ว พอเขากลับเข้ามาคุณก็เลยเริ่มลังเลใจว่าเอ๊ะเราจะปิดตัวอีกครั้งเพื่อที่จะหวนคืนกลับไปเริ่มต้นกับคนคนนี้อีกเหรอนะคะ คุณรู้สึกไม่มั่นใจตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่คุณต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ เพื่อให้รู้แน่ชัดว่าใครคือเนื้อคู่ของคุณ ความรู้สึกคุณจะบอกเองแหละนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ที่กลับเข้ามาความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ คุณก็ค่อนข้างมาเต็ม แต่ความรู้สึกที่คุณมีให้เขามันค่อนข้างที่จะแห้ง แล้วก็ลังเลใจ ในปลายทาง5ไม้เท้าต้องต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองพอสมควรว่าจะคนเดิมหรือว่าจะกลับคนใหม่นะคะ ทีนี้ก็ให้สังเกตอีกนั่นแหละนะคะ ไพ่บอก look inside yourself หมายความว่าอะไร ให้ดูที่การกระทำและความรู้สึกอะค่ะ ว่าใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเห็นคุณค่าของคุณมากที่สุด รักคุณมากที่สุดก็จะต้องเป็นคนคนนั้น เพราะคุณเรียนรู้มาแล้วนี่ คุณเคยเป็นผู้ให้มาเยอะแล้ว ราศีสิงห์ คนนี้ก็ถึงตาคุณที่คุณจะต้องได้รับในสิ่งที่คุณเคยสูญเสียไปทั้งกับคนเดิมๆ แล้วก็คนใหม่ที่จะเข้ามานะ ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณมีค่ามากมายเลยสำหรับเขานะคะ ดังนั้นแล้วก็อย่างที่บอกว่าให้เอาประสบการณ์มานั่งพิจารณาอีกทีว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับคนเดิมนะ แล้วจะเริ่มต้นกับคนไหนนะคะ ก็พิจารณาดูให้ดี มีเวลาค่ะ ใช้เวลาสัก2เดือนก็ได้ ไพ่2เหรียญนะคะ ยังไม่ต้องรีบนะคะ ตัดสินใจดูว่าจะเลือกใคร ไพ่3ถ้วยอยู่ตรงนั้นนะคะ ทีนี้ใน part ของคนโสด หลังจากที่โสดมานานเนาะอาจจะมุ่งมั่นเรื่องเงินเรื่องทอง ตอนนี้คนโสดจะมีโชคลาภในเรื่องของเงินเงินทองทองจริงๆทุกสถานะแหละ ราศีสิงห์คุณจะมีโชคลาภในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะคะ แล้วก็เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยอาจจะมีการเกี่ยวข้องหรืออาจจะนำพาความรักมาให้นะคะ ดังนั้น คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีการเดินทางติดต่อประสานเรื่องงาน พบปะผู้คนแล้วก็นำพาให้คุณได้เจอความรัก ดังนั้นราศีสิงห์เดือนนี้ชีพจรลงเท้าหน่อยนะ ออกไปพบปะผู้คนหน่อยนะ แต่งตัวสวยๆหล่อๆออกไปเจอที่ไหนก็ตามที่มีคนเชิญไปก็ไปซะหน่อย ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว เพราะว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานเรื่องเงินที่คุณจะได้รับ โอกาสใหม่ๆทางด้านการงานการเงินที่คุณจะได้รับ รวมถึงโอกาสทางความรักที่มันก็กำลังจะเข้ามาพร้อมโชคลาภเงินทองนะคะ โอกาสทางการเงินเข้ามาพร้อมโชคลาภเงินทอง ดังนั้นก็จัดซะเลยนะคะ หลังจากที่เราเองก็คู่ควรอยู่แล้วที่จะสำเร็จทั้งสองทางนะคะ ไปทางข้างหน้าเป็น5ไม้เท้าเนาะ อาจจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการ balance เห็นไหมคะ การ balance 2เหรียญ การ balance ในเรื่องของหาเงินเงินเงินทองทองกับในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่3ถ้วยมันก็ทำให้คุณรู้สึก enjoy นะ มีความสุขนะ lucky in love lucky in game ประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอทั้งเงินทองและความรักพร้อมๆกัน หรือจะมาในเวลาไล่ๆกันเดือนต่อเดือน เช่น เดือนสิงหาคมเงินมาก่อน เพราะไพ่เหรียญเยอะนะคะ ถัดไปก็จะเป็นเดือนแห่งความรักของคุณ หรือไม่แน่น่ะ มันอาจจะมาพร้อมกันนะ at the same time ได้ เพราะไพ่ก็ออกมาบอกว่ามันมาพร้อมกันค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ สำหรับเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีอะไรที่ เขาเรียกว่ามีเคมีตรงกันกับคุณนะคะ อายุอานามเนี่ยก็อาจจะไล่เลี่ยกับคุณหรือห่างจากคุณไม่มาก แต่คนคนนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจที่เชื้อเชิญคุณไปร่วมงานด้วยก็เป็นไปได้นะ เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี โปรไฟล์เหนือกว่าคุณ คือมันจะเกี่ยวเนื่องกับการทำงานได้ หรือเกี่ยวเนื่องกับทางสื่อโซเชียลออนไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าเขาจะมีโปรไฟล์ในด้านการงานการเงินเหนือกว่า แล้วก็เป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตามีเสน่ห์นะคะ จะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ได้หนนี้ไพ่ไม่ได้บอกแน่ชัดว่าเป็นชาวต่างชาติแบบ 100% ดังนั้น ก็เหมือนเดิมนะคะ Look inside yourself คุณเป็นสายฝอหรือยังสายหนุ่มไทยสาวไทยอยู่ก็เลือกเอาตามอัธยาศัยแต่จะได้คนดีๆติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอนนะคะสำหรับคุณคนโสดนะ ทีนี้ใน part ของคนที่คุยกันอยู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะต้องรอหน่อยนะคะ คนคนนี้ที่คุณดิวด้วยเขาค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างอะมีความ confidence มีความมั่นใจในตัวเองสูงดังนั้นถ้าเขายังไม่มั่นใจในความรู้สึกเขาก็คงจะยังไม่บอกความรู้สึกให้คุณได้รู้ว่าเขาจะไปไงต่อเขาก็จะเป็นลักษณะคุยไปคุยมาอยู่อย่างนี้แหละนะคะคุณอาจจะรอนะ หนึ่งถ้วยรอจนเมื่อยแล้วนะคะกระโดดออกจากถ้วยดีกว่าปลานะ <laughs> เปิดโอกาสให้ได้พบเจอคนใหม่แล้วคุณก็จะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงเนื้อคู่ที่แท้จริงอยู่ที่ฝั่งคุณไม่ได้อยู่ที่ฝั่งคนที่ไม่ชัดเจนนะอยู่ที่ฝั่งคุณ ดังนั้นถ้าเปิดอกเปิดใจเนื้อคู่คุณมาแน่ไม่ใช่คนที่ไม่ชัดเจนคนนี้นะคะฝั่งนี้ไม่มีพลังงานเนื้อคู่มีแต่อีโก้กับตัวตนของเขาฝั่งเราต่างหากที่คู่มาแล้วถ้าเกิดว่าเปิดอกเปิดใจเนื้อคู่ที่เฝ้าหวังเฝ้ารอคอยเฝ้าอธิษฐานนะคะมานานคุณก็จะได้เจอนะห้าไม้เท้าอาจจะต่อสู้กับความรู้สึกในแหละคุณอาจจะดีลกับคนคนนี้มานานหรือว่าโปรไฟล์ดีมีความคาดหวังแต่เราอย่าลืมสิบางครั้งเราทิ้งบางสิ่งที่รู้สึกว่าดีเพื่อไปหาสิ่งที่ดีกว่า 100% เต็ม นะคะดังนั้นทำเพื่อตัวเองให้เยอะๆนะคะแล้วก็ใครที่ไม่ได้เห็นคุณค่าเราเราก็ควรที่จะทิ้งเขาไว้เบื้องหลังได้แล้วนะคะ สุดท้ายท้ายสุดคนมีคู่เรื่องการแต่งงานยังไม่มีมาแต่เดือนนี้คุณจะได้โชคลาภจากคู่ของคุณเป็นของขวัญของแบรนด์เนมทองเงินของมีค่าคู่ของคุณจะเตรียมเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่เอาไว้ให้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้พบปะเจอครอบครัวทั้งสองฝ่ายเป็นไปด้วยดีนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คือในอนาคตข้างหน้าเนาะเป็น5ไม้เท้าอาจจะต้องเตรียมเหนื่อยในเรื่องของการเดินทางหรืออาจจะเตรียมเหนื่อยปั่นในเรื่องของเอกสารการเดินทางก็เป็นไปได้ด้วยนะคะในหลายๆท่านเนี่ยคุณผู้หญิงเงินในบัญชีอาจจะไม่พอที่จะเดินทางคู่ของคุณก็อาจจะต้องเป็นไพ่เหรียญนะเตรียม offer ทางด้านการเงินเพื่อที่จะเดินทางไปเจอเขาในเคสของ ชาวต่างชาตินะแต่ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยคู่ของคุณเขาก็อาจจะเตรียมงบประมาณไว้พาคุณไปท่องเที่ยวเป็น enjoy ไปมีความสุขรวมถึงบางทีอาจจะ big surprise คือพาคุณไปทั้งครอบครัวก็คือต้องใช้เงินเยอะ นะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยเดือนนี้นะคะ เหนื่อยกับการที่ได้ท่องเที่ยวกับคู่ของคุณ หรือเหนื่อยกับงานที่มันก็ค่อนข้างเยอะ แต่ความรักมันก็ต้องดูแล ก็ต้องเป็นประมาณนี้สำหรับราศีสิงห์ นะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ